สวัสดีค่ะ หลังจากที่พ่อกับแม่ ได้พลัดพรากจากไปนานหลายปีแล้วค่ะ น้อยอยากจะนำเรื่องราวในครอบครัวของเรามาเล่าทุกคนได้ฟังกัน ฉันมีชื่อว่าน้อย อายุ 23 ปี เป็นน้องสาวของพี่นา อายุ 24 ปี และอยู่กินกับพี่กำพล ซึ่งพี่กำพลนั้นเป็นพี่เขยของน้อยเองค่ะ อยู่กินกับพี่นามาได้ 20 กว่าปีแล้ว ตั้งแต่น้อยยังเป็นเด็กเล็ก ตอนนั้นน้อยจำความได้ว่าในวันแต่งงานของพี่สาว พี่กำพลเป็นผู้ชายที่ยิ้มเก่งและใจดี พี่กำพลมักจะหยอกล้อน้อย ว่าน้อย โตมาจะหาแฟนแบบพี่เขยได้ไหมนะน้อย เวลาผ่านไปน้อยได้เติบโตพร้อมกับความสวยที่แม่นั้นได้มอบให้มาตั้งแต่กำเนิด น้อยยังได้พึ่งพาพี่นาและก็พี่กำพล น้อยไม่เคยทำให้พวกพี่ๆได้ลำบากใจเลยค่ะ เพราะพวกเขาไม่เคยทำให้น้อยรู้สึกว่าเป็นเพียงน้องเมีย แต่กลับดูแลน้อย เหมือนเป็นน้องสาวแท้ๆคนหนึ่งเลยค่ะ พี่กำพลนั้นใจดีกับน้อยมากๆ ทั้งจะเรื่องงานบ้าน ทั้งจะเรื่องงานสวน และงานหลายๆอย่าง พี่กำพลนั้นก็มักจะแบ่งปันให้น้อยอยู่เสมอ ในทุกๆวัน หลังฤดูเก็บเกี่ยว ข้าวเสร็จเรียบร้อยแล้ว ก็มาต่อในงานไร่อ้อย ก็กลายเป็นงานกิจวัตรประจำวันที่สำคัญของครอบครัวเราเลยล่ะค่ะ พี่กำพลยังคงเป็นคนขยันขันแข็งอยู่เหมือนเดิม ไม่เปลี่ยนแปลงในตลอดระยะเวลา 20 ปีที่ผ่านมา พี่กำพลนั้นยังเป็นตัวของตัวเองอยู่เสมอ เคยหยอกล้อเล่นกับน้อย เหมือนยังไงก็หยอกล้อเล่นกับน้อยเหมือนอย่างนั้น ส่วนตัวน้อยเองตอนนี้ก็โตแล้ว เมื่อเห็นพี่กำพลมาหยอกล้อทีไร น้อยก็มักจะบอกว่า พี่กำพล น้อยไม่ใช่เด็กๆแล้วนะจ๊ะ บางทีน้อยก็ต่อว่า พี่กำพล เยอะกับน้อยไปแล้วนะจ๊ะ คำพูดของน้อยดูเหมือนว่าจะทำให้พี่กำพลนั้นไม่ได้เก็บมาใส่ใจเลยค่ะ ยิ่งทำให้พี่กำพลนั้นเข้ามาหยอกล้อเล่นกับน้อยมากขึ้นกว่าเดิมซะอีก คงเป็นเพราะความเคยชินที่เคยได้อยู่ร่วมกันมาถึง 20 ปีแล้ว บางทีน้อยก็ได้ช่วยงานพี่เขยอย่างเต็มที่ จนเราได้สนิทสนมกันมากขึ้น ในวันนั้นจนมาถึงวันนี้ทุกอย่างก็เปลี่ยนไปเมื่อน้อยได้เติบโตเป็นสาวใหญ่ พี่กำพลเป็นคนที่มองโลกในแง่ดีเสมอค่ะ ไม่ว่าไร่อ้อยจะเจอกับปัญหาภัยแล้ง หรือราคาน้ำตาลลดในตลาด จะตกต่ำแค่ไหน พี่กำพลก็ไม่เคยท้อ และแสดงความเครียดให้พวกเราเห็น พี่กำพลกลับพูดปลอบใจและหาแนวทางแก้ไขให้พวกเราเสมอ น้อยเอ้ย อย่าห่วงเรื่องราคาน้ำตาลเลยนะ ถ้าทำดีตั้งใจ ผลผลิตของเรามันก็ต้องขายได้อยู่วันยันค่ำนั่นแหละ จ้ะพี่ มาในวันหยุดที่เราไม่ต้องลงไร่ พี่กำพลก็มักจะชวนน้อยกับพี่นาไปกินข้าวที่ตัวอำเภอ หรือบางครั้งก็ชวนน้อยมานั่งคุยเรื่องราวต่างๆ อยู่ใต้ร่มมะม่วง หน้าบ้านของพวกเราเองค่ะ พี่กำพลพร่ำสอนบอกน้อยอยู่เสมอว่า การใช้ชีวิตพี่มันเปรียบเสมือนไร่อ้อยนี่แหละน้อย จะหวานหรือจะขมมันขึ้นอยู่กับเราเลือกมอง หาหนทาง แต่ถ้าเราดูแลมันดี ยังไงมันก็ต้องหวานอยู่เสมอ จ้ะพี่ อย่างที่พี่กับพี่นายังหวานกันอยู่ทุกวันนี้ใช่ไหมล่ะจ๊ะ แหมน้อย มันก็อย่างนั้นอยู่แล้วล่ะ พี่กับพี่นารักกันมาก ถึงได้ครองคู่กันมาถึง 20 ปีอย่างนี้ยังไงล่ะ แล้วน้อยล่ะ รักพี่กับพี่นาไหม รักสิจ๊ะพี่ พี่กำพลน่ะ เหมือนพี่ชาย ไม่ใช่สิ ถ้าจะเปรียบได้ว่าตอนนี้พี่กำพลเป็นเสาหลักของครอบครัว น้อยเปรียบเสมือนพี่กำพลเป็นพ่อของน้อยคนคนหนึ่งเลยแหละ พี่ขอบใจน้อยมากนะ ที่รักที่ไว้วางใจพี่มากขนาดนี้ ก็เราทั้ง3คนอยู่ร่วมกันมา 20 กว่าปีแล้วจะไม่ให้น้อย เชื่อใจและไว้วางใจพี่ได้ยังไงล่ะคะ ในวันหนึ่งในตอนช่วงบ่ายหลังทำงานเสร็จ น้อยเผลอบ่นออกมาว่าเหนื่อยและเบื่อกับการทำงานซ้ำๆซากๆในชีวิตที่มีแต่ไร่อ้อยและงานบ้าน พี่กำพลได้ยินเข้าหูจึงหัวเราะเบาๆออกมา ก่อนจะพูดขึ้นว่า น้อย คนเราเหนื่อยได้ เบื่อได้ แต่ก็ต้องหาวิธีเติมพลังให้กับตัวเอง ลองหาอะไรใหม่ๆทำบ้างสิ อย่างน้อยๆก็จะทำให้วันธรรมดาของเราไม่น่าเบื่อนะ พี่ว่าน้อยลองเปลี่ยนตัวเองบ้าง จะทำกิจกรรมอะไรเหรอคะพี่ถึงจะไม่เบื่อ ลองคิดดีๆสิว่าตัวเองอยากจะทำกิจกรรมอะไร เอาแบบกิจกรรมง่ายๆ มีความสุข แค่นี้ก็พอแล้ว คำพูดของพี่เขยทำให้น้อยนั้นเริ่มมองดูชีวิตของตัวเองในอีกมุมหนึ่ง น้อยลองหันมาปลูกผักสวนครัวในที่ดินเล็กๆ ข้างบ้าน พี่กำพลก็เป็นคนช่วยน้อยลงมือพรวนดิน และแนะนำวิธีปลูกฝังพืชผักทุกชนิด จนในที่สุดพวกเราก็มีผักสดๆ เอาไว้กินเอง และเอาไปแบ่งขายแจกจ่ายเพื่อนบ้านอย่างมีความสุขค่ะ หลังจากวันนั้นมาความสนิทสนมของน้อยกับพี่กำพลทำให้ใครๆหลายๆคนในหมู่บ้านแซวว่า น้อยนี่รักพี่เขยเหมือนพ่อเลยนะ ป้าบางคนก็แซวว่า น้อยดูสนิทกับพี่เขยมากเลยนะ ทำให้น้อยนั้นได้แต่ยิ้ม เพราะมันคือความจริงที่พี่กำพลไม่ใช่แค่พี่เขยที่แต่งงานกับพี่สาวของน้อยเท่านั้น แต่เขาเป็นเสาหลักของครอบครัว เป็นคนที่คอยสร้างกำลังใจให้น้อย และทุกคนภายในบ้าน เปรียบเสมือนพ่อของน้อยคนคนหนึ่งเลยล่ะค่ะ ชาวบ้านเข้าใจถูกแล้ว เมื่อน้อยได้ฟังอย่างนั้นก็ได้แต่ยิ้ม อย่างไม่หุบปากเลยทีเดียว 20 ปีที่ผ่านมาพี่นาและพี่กำพลอยู่กินกันมานาน เติมเต็มไปด้วยความรัก ความเสียสละ และมีความเข้าใจกัน ในทุกๆคืนพี่กำพลกับพี่นา บางครั้งน้อยก็ได้ยินเสียงทั้งสองคนทำกิจกรรมร่วมกันอย่างมีความสุข จนทำให้น้อยนั้นรู้สึกครุ่นคิดอยู่ในใจของตัวเอง อยากจะมีคู่นอนเหมือนพี่นาบ้าง แต่ทุกครั้งที่น้อยได้อยู่กับครอบครัวและได้สัมผัสกับพี่กำพลทีไรทำให้น้อยนั้นไม่อยากจะออกจากครอบครัวนี้ไปไหนเลยค่ะ น้อยได้ทั้งความรักความอบอุ่นที่พี่นากับพี่กำพลได้มอบให้อย่างเต็มที่ และได้ช่วยเหลือน้อยในทุกๆอย่างทำให้น้อยนั้นรู้สึกสบายใจเมื่ออยู่ที่นี่ และคิดว่าตัวเองนั้นโชคดีแล้วที่ได้พี่เขยเข้ามาเติมเต็มให้ชีวิตมีความสุขเสมอ ไม่ว่าจะเป็นวันดีหรือวันที่เหนื่อยล้า ความสุขจากการที่พี่เขยได้แบ่งปัน ให้ความสุขกับครอบครัว ไม่เคยจางหายไปไหนเลยค่ะ วันและเวลาผ่านไปในระหว่างวัน พอมื้อตกค่ำในมื้อเย็นทุกคนอิ่มเอมจากข้าวสวยร้อนๆกับแกงเขียวหวานฝีมือของพี่นา พี่สาวของน้อยเองค่ะ บรรยากาศในบ้านดูเงียบสงบ แสงไฟดวงเล็กๆตามมุมบ้านส่องให้เห็นภาพครอบครัวที่อบอุ่น ครอบครัวที่กำลังเตรียมตัวพักผ่อน น้อยกำลังจะกลับไปที่ห้องของตัวเองเพื่อหยิบหนังสือมาอ่านเล่น แต่แล้วก็ได้ยินเสียงเรียกของพี่กำพลจากห้องนอนของเขาก็ดังขึ้นมาค่ะ น้อย น้อย มาหาพี่หน่อยสิ น้อยได้หยุดชะงักเล็กน้อยเมื่อได้ยินเสียงพี่เขยก่อนจะเดินไปยังประตูห้องนอนที่แง้มอยู่ พี่กำพลนั่งอยู่บนที่นอนสวมเสื้อยืดเก่าๆกับผ้าขาวม้าพาดบ่า ในมือเขาถือถุงผ้าเล็กๆใบหนึ่งค่ะ มีอะไรหรือเปล่าคะพี่กำพล น้อยถามพลางนั่งลงข้างๆพี่กำพล เมื่อพี่กำพลเห็นน้อยมานั่งลงข้างๆตัวเอง พี่กำพลก็ยิ้มให้เหมือนทุกที ก่อนยื่นถุงผ้าให้กับน้อย พี่อยากจะให้น้อยดูนี่หน่อยนะ น้อยรับถุงมาเปิดดูข้างในและพบว่าเป็นกำไลเงินเก่าๆวงหนึ่ง มันดูเรียบง่ายแต่สวยงามในแบบที่ไม่เหมือนเครื่องประดับใหม่ๆในร้านอื่นๆ นี่คืออะไรคะพี่กำพล น้อยถามด้วยความสงสัย เป็นของแม่พี่เองน่ะ พี่กำพลพูดเสียงนุ่ม แม่พี่ให้พี่ไว้ตั้งแต่ตอนพี่ยังเป็นหนุ่มๆน่ะ แต่พี่ไม่เคยให้ใคร ตอนนี้พี่อยากจะให้น้อยเก็บไว้ น้อยถึงกับมองหน้าพี่กำพลด้วยความตกใจและคิดถึงพี่สาวตัวเองขึ้นมาทันที แล้วทำไมถึงให้หนูไว้ล่ะคะพี่ ของสำคัญแบบนี้ควรจะเป็นของพี่นาไม่ใช่หรอคะพี่ รอยยิ้มกลายเป็นเสียงหัวเราะของพี่กำพลเบาๆออกมา พี่นาน่ะ เธอไม่ชอบใส่เครื่องประดับแบบนี้หรอก อีกอย่าง พี่เห็นว่าน้อยน่ะขยันและชอบแต่งตัว ทำงานช่วยครอบครัวดี ไม่เคยบ่นอะไรสักคำ พี่เลยอยากให้น้อยเก็บเอาไว้เพื่อเป็นแรงกำลังใจ พี่อยากจะให้น้อยรู้ว่าพี่ภาคภูมิใจในตัวน้อยมากนะ และก็รักน้อยมากด้วย คำพูดนั้นทำให้น้อยน้ำตาคลอ และน้อยไม่คิดเลยว่าพี่คำพลจะใส่ใจตัวเองมากขนาดนี้ ถึงแม้ว่าเขาจะดูแลครอบครัวทุกอย่างเท่าเทียมกัน แต่การที่พี่กำพลได้มอบของสำคัญชิ้นนี้ให้กับน้อย มันทำให้น้อยรู้สึกว่าน้อยไม่ได้เป็นแค่น้องสาวที่เขาต้องดูแล แต่เป็นคนที่พี่กำพลเชื่อมั่นและเห็นคุณค่าในตัวน้อยต่างหากค่ะ ขอบคุณมากนะคะพี่กำพล น้อยพูดเสียงสั่นออกมา พลางยิ้ม หนูจะเก็บมันไว้เป็นอย่างดี และจะตั้งใจทำงานช่วยพี่นากับพี่กำพล และไม่ทำให้ทุกคนได้ผิดหวังกับตัวน้อยเลย พี่กำพลยิ้มและลูบหัวน้อยเบาๆ พี่เชื่อว่าน้อยทำได้นะ พี่อยากจะให้น้อยจำไว้นะ ไม่ว่าชีวิตจะเหนื่อยแค่ไหน เราก็ต้องหาสิ่งดีๆในตัวเองให้เจอ แล้วทำให้มันดียิ่งขึ้นกว่าเดิม พี่ภาคภูมิใจในตัวน้อยมากนะ รู้ไหม จ้ะพี่ ถ้าน้อยมีอะไรให้พี่ช่วยก็บอกพี่ได้นะ พี่ช่วยได้ หลังจากนั้นมาน้อยก็เดินกลับห้องพร้อมกับกำไลเงินในมือของตัวเอง มันอาจจะเป็นเพียงแค่เครื่องประดับเล็กๆน้อยๆ แต่สำหรับน้อยมันคือกำลังใจที่สำคัญที่สุดจากพี่เขย ผู้ที่ไม่เคยหยุดแบ่งปันความสุข และให้ความหวังกับทุกๆคนในครอบครัว เมื่อน้อยเข้าไปอยู่ในห้อง หลังจากนั้นดูเหมือนว่าพี่เขยจะเป็นกังวลใจ เวลาผ่านไปหลังจากนี้ น้อยก็มาขอความช่วยเหลือจากพี่กำพลอยู่บ่อยๆ เมื่อเห็นพี่กำพลพร้อมให้ความช่วยเหลือตัวเองอยู่เสมอ และเห็นความใจดีของพี่นาที่มีต่อตัวเองมาโดยตลอด พร้อมให้พี่กำพลช่วยเหลือน้องมาตลอดเช่นกัน มาในวันหนึ่งที่ทุกคนหยุดทำงานในไร่อ้อย น้อยได้นัดกับพี่สาวและพี่เขยที่จะออกไปเที่ยวเล่นตลาดพร้อมๆกัน ซึ่งมีพี่นามาขอร้องพี่กำพลมาช่วยขับรถไปส่งที่ตลาด ในการแต่งตัวของน้อยครั้งนี้ได้สวมใส่กำไลเงินข้อมือที่พี่กำพลได้มอบให้ตัวเองในวันก่อน เธอได้สวมใส่อย่างสวยงาม พร้อมกับเสื้อผ้าพลิ้วบางเป็นตาข่าย โชว์ไหล่บางๆของเธอ กับกางเกงขาสั้นที่น้อยนั้นชอบใส่อยู่เป็นประจำ เธอหันหน้ามาพลางพร้อมยิ้มให้กับพี่เขย ดูสีหน้าตามีแต่รอยยิ้มที่สดใส จากพี่นาได้มองเห็นน้องสาวที่แต่งตัวสวย มากกว่าตัวเอง พี่นาก็เห็นด้วยกับการแต่งตัวของน้อย เพราะเห็นมาตั้งแต่เด็ก รู้ดีว่าน้องสาวของตัวเองนั้นรักการแต่งตัวมากที่สุด ผิดกับตัวเองที่เลือกการแต่งตัวเป็นธรรมดาธรรมดา ด้วยความสวยงามและสดใสมีชีวิตชีวาของน้อย เป็นผู้หญิงที่โดดเด่นในสายตาของพี่กำพลอยู่เสมอ ซึ่งการแต่งตัวก็แตกต่างจากพี่สาวมากอยู่แล้ว เพราะพี่กำพลเห็นภรรยาของตัวเองแต่งตัวธรรมดาธรรมดา สวมใส่เสื้อผ้าตัวใหญ่ ปิดเรือนร่างอย่างมิดชิด ทำให้ไม่มีความดึงดูดใจในสายตาของสามี ความเคยชินชาในการได้มองเห็นอยู่ด้วยกันทุกๆวันทำให้พี่กำพลคิดอยู่ในใจเสมอว่าในการแต่งตัวของน้อยบ่งบอกถึงตัวตนที่แท้จริง ในใจของเธอที่รักเรื่องแบบนั้นมากเช่นกัน พี่กำพลด้วยความที่ชินชากับภรรยาในเรื่องเดิมๆแบบเดิมๆเขาจึงมีความคิดว่าถ้าลองเปลี่ยนตัวเองใหม่ คงจะมีความสุขมากกว่านี้ เพราะ 20 ปีที่ผ่านมาในการใช้ชีวิตร่วมกันกับพี่นา ก็ยังคงอยู่ร่วมกันทำกิจกรรมในแบบเดิมๆ มีความสุขแบบเดิมๆ จนเป็นเรื่องที่ชินชากับรสชาติไปแล้ว ถ้าเป็นไปได้พี่กำพลก็อยากจะเปลี่ยนบรรยากาศบ้าง เมื่อทุกคนมาถึงบ้านพร้อมกับข้าวของเครื่องใช้เต็มไปหมด น้อยก็นำข้าวของส่วนตัวของตัวเองนำไปเก็บไว้ที่ห้องนอน ทุกคนแยกย้ายกันเก็บของและพักผ่อนตามปกติ น้อยทิ้งตัวนอน เมื่อน้อยมาถึงห้องของตัวเอง ก็เปิดห้องไว้และทิ้งตัวนอนลงในที่นอนนุ่มๆอย่างสบายตัว ในท่านอนหงายอยู่ตามลำพัง ในห้องคนเดียว น้อยอยากจะทำอะไรเป็นส่วนตัวก็ทำตามสบายใจ โดยไม่ลังเลใจอะไรเลยค่ะ เมื่อพี่กำพลเป็นคนที่ชอบสำรวจและเป็นคนละเอียดอ่อน ชอบเดินตรวจดูภายในบริเวณบ้าน ดูความเรียบร้อยของข้าวของที่จัดเรียงรายเป็นระเบียบในแต่ละมุมของบ้าน เมื่อพี่กำพลเดินผ่านห้องของน้อยที่เปิดอยู่ เลยเดินเข้าไปดู และเห็นน้อยกำลังนอนพักผ่อน ในท่าหงาย และกำลังช่วยเหลือตัวเองอยู่ตามลำพัง น้อย มีอะไรให้พี่ช่วยได้บ้างก็บอกพี่นะ พี่ช่วยได้ เสียงพี่กำพลพูดอย่างอ่อนโยน มีสิจ๊ะพี่ แต่น้อย ช่วยเหลือตัวเองได้จ้ะ จริงเหรอน้อย ถ้าช่วยเหลือตัวเอง มันลำบากมาก ก็บอกพี่ได้นะ จ้ะพี่ เสียงน้อยพูดพลางยิ้มให้ แต่สายตาของน้อยดูชักชวนพี่กำพลมากๆค่ะ ถึงแม้จะเป็นคำพูดสั้นๆ ก็ตามแต่ แต่พี่กำพลก็รู้ใจเธอ ว่าเธอยังต้องการความละเอียดอ่อนมากกว่านี้ จึงเดินเข้าไปในห้องของน้อย แล้วก็ปิดประตูทันที น้อยได้ให้พี่กำพลช่วยงานตัวเองเพื่อแบ่งปันความสุข ในชั่วครั้งชั่วคราว และอยากจะให้พี่กำพลเข้าใจงานของเธอในการทำกิจกรรมครั้งนี้ น้อยให้พี่กำพลช่วยงานตัวเอง เพื่อแบ่งปันความสุขที่พี่กำพลสามารถทำให้น้อยมีความสุขได้ และสามารถเข้าใจงานของน้อย ที่น้อยกำลังอยากจะร่วมทำกิจกรรมกับพี่เขย และพยายามทำความเข้าใจกับพี่เขย งานทำกิจกรรมร่วมกันในห้องครั้งนี้ จะอยู่ในความทรงจำของน้อยตลอดไป เพราะดูจากพี่พลก็ชอบงานกิจกรรมแบบนี้เหมือนกันค่ะ และบ่งบอกได้ว่า และเห็นว่าพี่กำพลนั้น คงจะขาดช่วงห่างหายการทำกิจกรรมนี้มานาน จึงเห็นพี่กำพลทำกิจกรรมร่วมกันกับน้อยอย่างมีชีวิตชีวา พี่กำพลตั้งใจแบ่งปันความสุขให้น้อยอย่างมีความสุข ทำให้น้อยอยากมีงานกิจกรรมอย่างต่อเนื่องจนเหนื่อยหอบ หลังจากนั้นทุกคนก็ได้พักผ่อนและแยกย้ายกันไป แต่ก่อนที่พี่กำพลจะแยกย้ายออกจากน้อย พี่กำพลก็ได้บอกกับน้อยว่า น้อย เห็นน้อยมีความสุขแบบนี้ พี่ก็มีความสุขนะ พี่ดีใจ ที่น้อย ยังรักพี่อยู่ ถ้าวันหลัง อยากจะให้พี่ช่วยอีก ก็บอกนะ ไม่ต้องพูดก็ได้ แค่น้อยส่งสายตามาบอกพี่ พี่ก็รู้แล้ว